สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับไป Fitness Expert Thai นะครับ แล้วก็วันนี้มีคนมาช่วยออกกำลังกายหนึ่งคนนะครับ คือวิน Fitness Expert Thai นะครับ วันนี้เราสองคนนะครับมากับแบรนด์ BasePod นะครับ เหมือนเดิมเจอหน้าไปต้องคิดถึง BasePod นะครับ ก็วันนี้ไปก็จะมาพูดเรื่องงาน AFC 2022 นะครับ ที่ทาง BasePod เนี่ยจะเข้าไปร่วมกับงาน AFC 2022 และเรามีกิจกรรมด้วยนะครับ การแข่งขันนะครับ หรือในชื่อว่า b a s e Pod Challenger 2022 ครับ ณ งาน AFC นะครับ ใครที่สนใจเนี่ย เดี๋ยวเข้าไปสมัครตามลิงก์นี้ข้างล่างได้เลยนะครับเราจะทิ้งลิงก์ข้างล่างไว้ให้นะครับ กดเข้าไปนะครับ ไปสมัครนะครับ แล้วก็เราก็ไปพบกันในงาน แข่งขันง่ายๆครับ 3 สถานี ใครได้คะแนนสูงสุดรับ BasePod ฟรีไปเลย 1 ชุดนะครับ คุ้มมากเล่นสถานีละ 1 นาทีเอง 3 สถานีเท่ากับ 3 นาที ของรางวัลคืออะไรได้ BasePod นะครับ ชุด Standard Kit ฟรี 1 ชุดเลยนะครับ ใครได้ที่ 1 ได้ Standard Kit เลยนะครับ แบ่งประเภทชายหญิงนะครับ อ่ะแล้วก็หลายท่านสงสัยเนาะ3 station มีอะไรบ้าง ผมพูดทั้ง3 station เลย แต่วันนี้จะมายกตัวอย่างให้ดูสัก1 station ก่อน3 station มี 1 นะครับ ชื่อ Core Reaction Station Station ที่ 2 เราเรียกว่า Color Cast Station นะครับ ส่วน station ที่ 3 นะครับ เราเรียกว่า Power Push Up Station นะครับ แล้วเราก็มาดูกันนะครับว่า station วันนี้ที่ไปยกตัวอย่างคือ station ที่ 1 นะครับ คือ Core Reaction Station เล่นยังไง คนที่ได้ดูคลิปนี้ก็จะรู้ก่อนคนอื่นนะ ว่าต้องเตรียมตัวอะไรไปบ้างเล่นยังไงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเดี๋ยววันนี้จะให้วินเป็นคนลองว่าภายใน 1 นาทีแล้วเนี่ย วินทำได้กี่ครั้งแล้วเพื่อนๆที่เข้าร่วมกิจกรรมเนี่ยจะทำได้กี่ครั้งเดี๋ยวไปดูกันครับ 4 3 2 1หมดเวลา 70 ครั้งนะครับวินได้ 70 ครั้ง โอเค ผ่านไปแล้วเหนื่อยไหมครับวินเหนื่อยแล้วทุกคนได้ดูกันแล้วนะครับเมื่อกี้วินนะเล่นได้ 1 นาทีนะครับ ได้ไปทั้งหมด 70 ครั้งนะครับ แล้วก็นี่คือสถิติที่วินเขาทำไว้นะครับ ในงาน AFC ผมว่าหลายคนอาจจะทำได้มากกว่าหรือน้อยกว่านะครับ ก็ไปสมัครตามลิงก์นี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ไปเจอกันนะครับที่งานนะ มาดูกันว่าจะทำได้มากกว่าวินหรือเปล่านะครับอ่ะเดี๋ยวพบกันนะครับ